ก็บอกแล้วไง ถึงยิงของอย่างนั้นมาก็ไม่มีประโยชน์ ตะโกนแหกปากแบบนั้น
จะไปมี
ความหมายอะไรกัน
น่าสงสารจริงๆ อะไรกัน ไททันของเราล้มตายหมดเลย เอ๋ เอ๊ะ ให้ฉันระวังทหารคนหนึ่งไว้งั้นเหรอ ครับ หัวหน้ารีวายอันตรายมาก เจ้านี่งั้นเหรอรีวาย ต้นคอเรา อะไรกัน มองอะไรไม่เห็นเลย ตาเราโดนเล่นงานเหรอ ขาเรา เมื่อกี้แกสนุกน่าดูเลยนี่วะ ต้องรีบแข็งตัว ไม่ได้ ไม่ทันแล้ว แน่จริงก็สนุกให้มากกว่านี้สิ หลังจากที่แปลงเป็นไททันร่างกายจะเกิดบาดแผลสาหัสและในระหว่างการฟื้นฟูก็จะแปลงเป็นไททันไม่ได้ฉันพูดถูกไหม เฮ้ย ตอบมาสักทีสิแกนี่เป็นคนเสียมารยาทจริง ฉันยังฆ่าไอ้หมอนี่ไม่ได้ ยังมีใครรอดชีวิตอยู่อีกหรือเปล่านะ ปางตายก็ได้ ขอแค่ยังมีลมหายใจ จะใช้เข็มฉีดยานี่ทำให้เป็นไททัน แล้วให้มันกินเจ้าหมอนี่ แย่งชิงพลังไททันสัตว์ป่ามา สามารถฟื้นคืนชีพ ใครก็ได้แค่คนเดียว ฮะ เฮ้ย แกจะหนีไปไหนหยุดนะ พวกแกนะฆ่าเจ้านั่นซะ เจ็บชะมัดเลยแกทำได้แสบมากนะรีไวเจ็บเหลือเกินแต่แกคงใช้อาวุธหมดแล้วใช่ไหมล่ะเพียงเท่านี้พวกแกก็จบเฮแล้วถึงจะอันตรายไปหน่อยแต่พวกเราก็เป็นฝ่ายชนะ เดี๋ยวสิ ฉันสาบานกับหมอนั่นไว้แล้ว ว่าฉันจะฆ่าแกให้ได้ ฉันสาบานไว้แล้ว เย้